ถ้าพูดถึงเซรั่มลดเลือนริ้วรอยแล้วล่ะก็จะต้องมีชื่อเซรั่มตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ เพราะไม่เพียงช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและแข็งแรงขึ้น แต่ยังทำให้รูขุมขนเล็กลง ผิวหน้ากระจ่างใส ที่สำคัญคือช่วยต่อต้านริ้วรอยให้ผิวกระชับเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนื้อเซรั่มใช้นวัตกรรมของแบรนด์ที่เลียนแบบผิวตามธรรมชาติ ซึ่งก็คือมีส่วนผสมที่เป็นน้ำและน้ำมันแยกกันอยู่ ความพิเศษคือเมื่อกดออกมาบนฝ่ามือให้ผสมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันด้วยการวอร์มบนฝ่ามือ จากนั้นกดเซรั่มเข้าสู่ผิวเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า คนที่ผิวมันมากๆอาจจะไม่ชอบเท่าไรนัก แต่ถ้ารู้ตัวว่าผิวแห้งขึ้น ประการผิวเริ่มเสื่อมลง ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ต้องรีบคว้าไว้เลยค่ะ เซรั่มลดริ้วรอยอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมาก ด้วยการใช้เทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์อย่างโครโนลักซ์ซีบีเทคโนโลยีที่ผสานคุณประโยชน์ของสารบำรุงต่างๆไว้ด้วยกันพร้อมผนึกกำลังมากับกระบวนการ Purification ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกมากขึ้น หลายๆคนที่ใช้จึงรู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื้น แข็งแรงกระจ่างใสและกระชับมากกว่าเดิมแถมรูขุมขนยังเล็กลงริ้วรอยต่างๆก็ดูตื้นขึ้นเนื้อเซรั่มค่อนข้างเหลวมีสีน้ำตาลและกลิ่นหอมอ่อนๆเมื่อทาแล้วจึงซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไว อีกทั้งยังค่อนข้างอ่อนโยนต่อผิวเพราะปราศจากน้ำหอมและน้ำมัน เซรั่มตัวดังจากลังโคมมีส่วนผสมพิเศษจาก Pre and Am โปรไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์ที่ประกอบไปด้วยยีสต์และไมโครบัมซึ่งผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อให้ได้เนื้อเซรั่มที่เนียนลื่นและบางเบา ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายโดยไม่ทิ้งความเหนอะหนะพร้อมบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ผิวกลับมาแข็งแรง ส่งผลให้ผิวเนียนละเอียดกระชับและริ้วรอยดูจางลงอีกทั้งรูขุมขนยังเล็กลงและผิวกระจ่างใสขึ้นจนสังเกตได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้อาการระคายเคืองต่างๆทุเลาลงอีกด้วยการบำรุง1ครั้งใช้เนื้อเซรั่มไม่เยอะ1ขวดจึงสามารถใช้ได้นานคุณสมบัติดีขนาดนี้ครอบคลุมทุกความต้องการของสาวๆแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งเซรั่มลดริ้วรอยยอดนิยมของสาวๆมีส่วนผสมหลักจากพืชสมุนไพรเกาหลีกว่า 5 สายพันธุ์ด้วยความเข้มข้นสูงถึง 180% ช่วยปรับสมดุลการทำงานของผิวให้แข็งแรงและชุ่มชื้นขึ้น พร้อมปกป้องผิวจากริ้วรอยเหี่ยวย่นและความเสื่อมโทรมต่างๆหลังใช้แล้วหลายคนจึงรู้สึกว่าผิวหน้ากระชับและเรียบเนียนขึ้น รูขุมขนเล็กลง สีผิวดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเหลวคล้ายน้ำ มีกลิ่นหอมสมุนไพรทาแล้วซึมเข้าสู่ผิวได้ไวใช้แล้วจึงสบายผิว นอกจากนี้ยังช่วยลดการระคายเคืองต่างๆได้อีกด้วย ปัจจุบันมีหลายขนาดให้เลือกซื้อ จึงสามารถซื้อขนาดเล็กมาทดลองก่อนได้ค่ะ เซรั่มจาก Kiehl's สูตรที่ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ริ้วรอยตื้นขึ้นใบหน้ากระจ่างใสจุดด่างดำจางลงอย่างเห็นได้ชัด และยังให้ความชุ่มชื้นต่อผิวด้วยกรดไฮยาลูรอนิกอีกด้วย เนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเหลว มีความหนึบแต่ซึมซาบไวคนที่ผิวมันก็ใช้ได้ดีมีส่วนผสมอนุพันธ์วิตามินซีบริสุทธิ์ L-ascorbic acid วิตามินซี G วิตามินซี G หรือ ascorbyl glucoside รวม 12.5% รีวิวจากผู้ใช้จริงพบว่าการใช้เซรั่มตัวนี้อาจจะรู้สึกอุ่นผิวหรือรู้สึกยิบยิบบ้างพอให้รู้ว่าส่วนผสมกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ อย่างไรก็ตามตัวผลิตภัณฑ์มีความอ่อนโยนที่ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ค่ะ ปัญหาริ้วรอยที่เกิดจากผิวแห้งและอายุที่มากขึ้น ต้องจัดการด้วยเซรั่มตัวนี้ที่ต้องบอกเลยว่ากำลังได้รับความนิยมอย่างมากและมีรีวิวจากผู้ใช้จริงค่อนข้างเยอะ ด้วยลักษณะพิเศษที่ผสมเซรั่มและน้ำมันเข้าด้วยกัน มีส่วนผสมจากน้ำผึ้งสายพันธุ์แบล็กบีที่เป็นพันธุ์หายากในหมู่เกาะโอเอสซานโดดเด่นด้วยประสิทธิภาพในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดูอิ่มเด้ง ลดเลือนริ้วรอยพร้อมยกกระชับส่วนที่หย่อนคล้อย ผู้ที่มีผิวมันก็ใช้ได้โดยไม่ต้องกังวล เพราะเนื้อเซรั่มบางเบาซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมากๆ แถมยังไม่ทิ้งคราบมันเหนอะหนะอีกด้วย เซรั่มจาก LA แมตัวนี้หลายๆคนก็ยกให้เป็นเซรั่มลดริ้วรอยที่ดีที่สุด มีส่วนผสมหลักจาก Metabolic Ferment ที่อุดมไปด้วยพืชพรรณนานาชนิดแบบเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนและไนแอซินามิเดช่วยเสริมให้ส่วนผสมอื่นๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมี Lime Tea Concentrate ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมปรับสมดุลให้ผิว และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Miracle Brow TM ที่เป็นส่วนผสมเฉพาะของแบรนด์ทำหน้าที่ฟื้นบำรุงให้ผิวดูอ่อนเยาว์และเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะกลางคืนเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นบำรุงผิวที่ดีที่สุด เราจึงอยากแนะนำเซรั่มลดริ้วรอยสำหรับกลางคืนตัวนี้ โดยมีส่วนผสมที่เข้มข้นอย่าง Bioavailable Retinoid ที่ช่วยให้ริ้วรอยแห่งวัยดูจางลง ยกกระชับผิวหน้าที่ดูหย่อนคล้อยให้กลับมาเต่งตึงอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีไนแอซินามิเดมสูตรเฉพาะของโอเลไม่เพียงทำหน้าที่ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ แต่ยังช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใส จุดด่างดำที่มีดูจางลงอีกด้วยที่สำคัญยังซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วและล้ำลึกช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งคืน หมดปัญหาเรื่องผิวแห้งอย่างแน่นอน ริ้วรอยจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นเป็นปัญหาที่ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษ เราจึงขอแนะนำเซรั่มตัวนี้ที่มีคุณสมบัติลดเลือนริ้วรอยได้อย่างตรงจุดมากๆ ด้วยส่วนผสมของเรตินไวแอลพามิเตตหรือโปรวิตามินเอช่วยปรับปรุงโครงสร้างของผิวหนังและฟื้นฟูริ้วรอยใน 8 จุดสำคัญบนใบหน้าให้ตื้นขึ้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนและสารสกัดใบบัวบกไม่เพียงช่วยบำรุงให้ผิวหน้าดูเรียบเนียน ชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำตลอดเวลาป้องกันริ้วรอยที่เกิดจากปัญหาผิวแห้ง แต่ยังลดรอยจุดด่างดำให้ดูจางลงได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่เน้นความสะดวกสบายต้องบอกเลยว่าเซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพราะหาซื้อได้ง่ายเพียงแค่เดินไปเซเว่นสาขาใกล้บ้านคุณหรือจะคลิกซื้อออนไลน์ก็ง่ายไม่แพ้กันและนอกจากความสะดวกแล้วเซรั่มตัวนี้ก็ยังผสมผสานสารสกัดเข้มข้นอย่างคอลลาเจนและวิตามินซีที่เป็นประโยชน์ต่อผิวซึ่งส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวช่วยให้ริ้วรอยต่างๆดูจางลงพร้อมทั้งบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นที่สำคัญยังใช้ได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนเพราะวิตามินซีจะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดในตอนกลางวันและฟื้นฟูผิวในตอนกลางคืนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด